นี่อะไรครับ
แม่ขอ
แตงกวาอ่ะให้แม่ให้แม่ นี่ผัก
ช
ชี
ี
นี่ถั่วฝัก
อ่าแม่ขอ
นี่กะ
ลำ
กะเพรา
อ๋อ อ่าแม่ขอ อาหนุนดูยายเอาอะไรมาอีก
อันนี้ ข้าว พูด
เออนู่นอะไรอีกนุ่น
นี่ ถั่วลัน
เต้าเย่อ่าไหนยายเอาอะไรมาอีก
อ่ะอ่ะนี่กะ
ไม่ต้องมาเอากล้องวิดีโอเลย
กะ เทียม เทียม กะลำ
ปร
ที่เอาไว้แม่
ี อ่าไหนอะไรอีกเร็ว
นี่ตำ
ตามอะไรลูก
ตำลึง อืม
ดึง อ่าแม่ขอ เย่
หอมหัว ใหญ่
ยายอ่ามาแม่ขอ
แค่ รอด
เอามาแม่ขอครับแม่ขอครับ
นี่นี่ผักกาด ผักกาด ผักกาดอะไรลูก กาดหอม
อ่านั่งตรงนี้ก็ได้ อ่ะ
มะเขือ
มะเขืออะไรลูก
ติด
มะเขือเทศเหรอลูก มะเขือเทศ
ชัย
เท้าเก่งครับ เดี๋ยวดิ
มะ
นุ่นมะอะไร
มะอะไรลูก
เอาหัวกับหลัง
กูด
มะพร้าว
มะ
มะ ระเก่งครับลูกเก่งมาก
นี่
นั่นอะไรลูก
ขิง
ขิง
แล้วนี่ อะไรอีก ควัก
ทอง
ต้น
หอม เก่งครับ
นี่
อะไรลูกบล็อกโค
บล็อกโค
บล็อกโคอะไรลูก
บล็อกโค
บล็อกโคอะไรพี่คุณกินประจำบล็อกโคอะไรบล็อกโคลี่ นี่
นี่ตะ ตะ ตะอะไร ตะ
ใคร ใคร
นี่ คะ
คะอะไรลูกคะ
คะ นา